ซินแสเข่งผ่าดวงหมอปลาและน้ำฟ้าเจอวิบากกรรมเพราะทำสิ่งนี้ ซินแสเข่งเปิดดวงชะตาหมอปลาและน้ำฟ้าเจอวิบากกรรมครั้งใหญ่ที่เกิดจากการกระทำแถมเจอป้ารัตนาสาปแช่งพร้อมแนะวิธีแก้ไข งานเข้าไม่หยุดหลังจากที่หมอปลาและทีมงานบุกเข้าที่พักสงฆ์ดงสว่างธรรมตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรได้ตรวจสอบหลวงปู่แสงญาณวโรลวนลามหญิงพร้อมกับถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานแต่ถูกกระแสสังคมตีกลับทำให้หมอปลาถูกแจ้งความดำเนินคดีในหลายข้อหารวมทั้งสำนักพุทธก็เตรียมฟันซ้ำกรณีหมอปลาบุกค้นวัดแปดแห่งในเดือนเมษายนอาจเข้าข่ายผิดกฎหมาย ล่าสุดอาจารย์ชนมทัศน์ หทัยพองหรือซินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยได้วิเคราะห์เจาะลึกได้เปิดดวงชะตาของนายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาอายุ สี่สิบสี่ ปีระบุว่ารวยจริงแต่ชะตากรรมจะถูกลงโทษไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะป้ารัตนาสาปแช่งจับผีทุบศาลทำลายเทวรูปเป็นกรรมจากการกระทำที่ส่งผลถึงลูกหลาน โดยหมอปลาเกิดวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในพื้นฐานดวงชะตานั้นถือว่าเป็นคนเก่งไม่ยอมคนชีวิตเหมือนมีทางสองแพร่งให้เลือกถ้าดีก็คือดีสุดแต่ถ้าแย่ก็แย่แบบสุดๆเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์อยู่ในตนเองเป็นผู้ที่มีความสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นได้มีชีวิตที่ต้องเหนื่อยด้วยตนเองแต่เป็นคนที่ใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้งเป็นคนที่ไม่เชื่อใครง่ายๆมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามสามารถโน้มน้าวให้เพศตรงข้ามคล้อยตามได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ซินแสเข่งยังได้วิเคราะห์ดวงชะตาของน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีอยู่กินด้วยกันมาแล้วร่วม เจ็ด ปีเป็นคนสวยรวยเสน่ห์เป็นคนสวยที่ต้องระวังในคำพูดที่มีวาจาสามหาวก้าวร้าวและมักจะพูดเจ็บและรุนแรงในยามโกรธรอบอายุในปีนี้ถือว่าเข้าเคราะห์ต้องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งให้รุนแรงเตือนให้ระวังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีปะทะที่จะก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยกวุ่นวายให้เกิดขึ้น ช่วงเวลาที่ผ่านมาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมอปลาถือว่าเป็นช่วงมรสุมที่ต้องระวังแต่ก็ถือว่าในดวงชะตานั้นเป็นคนดวงแข็งอะไรที่เกิดขึ้นให้รุนแรงก็อาจจะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เป็นการกระทำที่สะสมที่ถือว่าเป็นกรรมจากการกระทำให้เกิดเหตุรุนแรงเกิดขึ้นจากเหตุสึกพระหรือจากการกระทำทุบศาลทุบเทวรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคำสาปแช่ง จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเจ็ดปี ชีวิตคู่ถือว่าเป็นวิบากกรรมครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากการกระทำตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา ทั้งคุณน้ำฟ้าเคยตั้งท้องมีบุตรมาแล้วเก้าคน แต่บุตรนั้นก็มีอันเป็นไป ท้องแรกแฝดก็เสีย และท้องต่อมาก็นอกมดลูก จนถึงท้องสุดท้ายแฝดสามก็เสีย แต่ก็จะยังมีความพยายามอยากจะมีอีก ซินแสเข่งเตือนอาจจะเป็นกรรมจากการกระทำที่หมอปลากระทำการทุบศาลให้เป็นเหตุ ถึงแม้จะไม่เกิดขึ้นกับหมอปลาหรือคุณน้ำฟ้า แต่อาจจะมีผลกระทบกับทายาทก็ได้ หากไม่ทำการทุบศาลก็อาจจะได้บุตรดังที่ตั้งใจก็ได้ ถ้าจะเรียกว่าเป็นวิบากกรรมได้หรือไม่ หมอปลาจากมือปราบสัมภเวสี ทุบศาลทำลายเทวรูปจนถึงการเป็นหัวหอกในการไล่พระนอกรีต ล่าสุดปมหลวงปู่แสง แป๊ก โดนแจ้งความสี่ข้อหา ระยะเวลากว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา เรียกได้ว่าบทบาทของหมอปลา หรือนายจีรพันธ์เพชรขาว เจ้าของฉายา มือปราบสัมภเวสี ได้สร้างแรงกระเพื่อม โดยเฉพาะคณะสงฆ์เป็นอย่างมาก บางวัดถึงกับขึ้นป้ายไม่ต้อนรับ เพราะรับไม่ได้กับพฤติกรรมตรวจสอบและจับผิดพระ แต่เรื่องที่เคลื่อนไหวล้วนได้รับความสนใจจากสังคม พร้อมกับคำถามที่ตามมาว่า หน่วยงานกำกับดูแลคณะสงฆ์โดยตรง ทำหน้าที่เต็มที่แล้วหรือยัง สำหรับประเด็นร้อนของหลวงปู่แสง ญาณวโร อายุ เก้าสิบแปด ปี แห่งจังหวัดยโสธร กับหมอปลา ที่เจอกระแสฟาดกลับ และตั้งคำถามถึงความเหมาะสมว่าก้าวล่วงหลวงปู่งานนี้ทำเอาหมอปลาเจอบทเรียนไปเต็มๆ พร้อมโดนแจ้งความดำเนินคดีกับหมอปลา พร้อมกับพวกในสี่ข้อกล่าวหา โดยข้อที่หนึ่งคือ นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ข้อที่สอง ใส่ความคณะสงฆ์ให้เสื่อมเสีย ก่อให้เกิดความแตกแยก ตามพรบคณะสงฆ์ พศสองพันห้าร้อยห้า มาตรา สี่สิบสี่ ตรี ข้อที่สาม อ้างยี่ซ่องโจรข้อที่สี่ ร่วมกันทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ ขณะที่กรณีที่เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยนั่นก็คือ หมอปลาได้เข้าไปทลายลัทธิประหลาดของชายคนหนึ่ง ที่อ้างตัวว่าเป็นพระบิดาในจังหวัดชัยภูมิ โดยมีพฤติกรรมที่เปิดสำนักรักษาโรคภัยไข้เจ็บมาอย่างยาวนาน ด้วยการให้กินสิ่งปฏิกูล หมอปลาได้รับฉายามือปราบสัมภเวสี เริ่มเป็นที่รู้จักหลังมีการเปิดเผยคลิปวิดีโอช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยจากสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ โดยไม่เรียกร้องค่าตอบแทน และมีเอกลักษณ์ก็คือการทุบ การรื้อศาลพระภูมิ ศาลตายาย โดยระบุว่าวิญญาณถ้าหากมีที่สิงสถิตจะไม่หลุดพ้น จะไม่ไปผุดไปเกิดสักที จึงต้องทำลายศาลทิ้ง เพื่อไม่ให้มีที่อยู่ และไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับมนุษย์ทำให้เจ็บป่วยอีก ประชาชนจึงมักร้องเรียนเรื่องผิดปกติให้เข้ามาตรวจสอบมากกว่าร้องเรียนไปที่หน่วยงานรัฐ การพลิกบทบาทจากมือปราบสัมภเวสีสู่การเดินสายบู๊ศึกพระนอกรีตสร้างเรตติ้งพุ่งกระฉูดเพราะได้กลายเป็นคอนเทนต์โดนใจผู้ชมเมื่อเข้าไปตรวจสอบ YouTube หมอปลาที่อัปโหลดเนื้อหาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของหมอปลาปัจจุบันนี้มีผู้ติดตามกว่า สองจุดสี่ห้า ล้านคนรวมถึงเพจหมอปลาช่วยด้วยก็มีคนติดตามคึกคักกว่า สามจุดแปด ล้านคน การเป็นหัวหอกไล่ศึกพระนอกรีตของหมอปลามาพร้อมกับหลายความเห็นจากคนในสังคมถึงบทบาทของหมอปลาบางส่วนตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่ของหมอปลาว่ามีประโยชน์ต่อสังคมมากกว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับดูแลคณะสงฆ์หรือไม่ การทำหน้าที่ของหมอปลาที่กำลังกลายเป็นกระแสสังคมผ่านมุมมองนักอาชญาวิทยารองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงศ์ภูลตระกูลหรืออาจารย์โต้งผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตระบุว่าการตรวจสอบเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องมีเหตุผลรอบคอบไม่ใช้อารมณ์หรืออยากมีตัวตนเพราะส่งผลเสียหากการตรวจสอบไม่เป็นความจริงโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับศาสนามักมีความอ่อนไหวจะต้องละเอียดรอบคอบตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนไม่อย่างนั้นจะเป็นดาบสองคม ขณะนี้การทำหน้าที่ของหมอปลาสะเทือนไปถึงมหาเถรสมาคมนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักพุทธไม่นิ่งนอนใจมีมติตั้งสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตรเป็นคณะกรรมการกำหนดหลักเกณฑ์และกำหนดโทษแก่พระที่ปฏิบัติไม่เหมาะสมแล้ว เราอยู่มา สองพันห้าร้อย ปีเรามีพระที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าดูแลมาตลอดและเป็นอย่างนี้ตลอด สองพันห้าร้อย ปีจนถึงปัจจุบันฉะนั้นคงไม่พึ่งใครคนใดคนหนึ่งที่บอกว่ามาจัดการเพื่อศาสนาผมคิดว่าการกระทำบางอย่างมันเหมือนดีแต่สิ่งนี้ทำให้ผู้คนมองผ้าเหลืองมองศาสนาไปอีกอย่างหนึ่งท่านคิดว่าท่านทำถูกแล้วหรือถ้าเป็นระยะยาวท่านทำไม่ถูกเราไม่ต้องพึ่งท่านหรอกเพราะท่านมีจิตใจที่ไม่ปกติแน่นอนอนุชากล่าว บทบาทของหมอปลามือปราบสัมภเวสีถึงการไล่ศึกพระนอกรีตจะเรียกว่าเป็นวิบากกรรมได้หรือไม่ไม่มีใครทราบ แต่อาจารย์ชนมทัศน์หทัยผ่องหรือซินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยได้เผยบทวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตาจากพื้นฐานดวงชะตาของหมอปลาว่า รวยจริงแต่ชะตากรรมจะถูกลงโทษไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะป้ารัตนาสาปแช่งจับผีทุบศาลทำลายเทวรูปเป็นกรรมจากการกระทำที่ส่งผลถึงลูกหลาน